ทำไมต้องส่งเสริมผลักดันเด็กๆให้ได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่ดีที่สุดหรือ Top School นะครับ ปกติ British Education เนี่ยมีเป้าหมายที่จะใช้ knowledge เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการทำ training skill ทุกๆอย่าง ที่จำเป็นจะต้องใช้ในการประสบความสำเร็จในชีวิตให้กับเด็กๆ British Education มีความเชื่อว่าถ้าเด็กได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง BornTobe เป็น passion สูงสุด และเป็น majority ของ life purpose มันเป็นการง่ายครับที่จะพัฒนาเด็กๆเหล่านั้น ให้มี skill ในทุกๆด้านในระดับที่สูงสุดได้นะครับ กลับมาที่คำถามว่า why top school นะครับ การตัดสินว่าโรงเรียนไหนดีหรือไม่ดี ปกติแล้วดูที่ผลงานเป็นสำคัญสูงสุดนะครับ ทั้งผลงานที่เป็นเกรดที่ได้จากการเรียนการสอบของเด็ก ทั้งผลงานในการ support เด็กช่วยเหลือเด็ก จนสามารถเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุด จำนวนของเด็กที่เข้า Top University ได้ เป็น indicator ตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการบ่งบอกว่านั่นเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดอยู่หรือเปล่านะครับ Krutoo อยากย้อนมาว่า ถ้าเราต้องการเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุด เราต้องทำอะไรบ้าง แค่ไหนแล้วก็อย่างไรนะครับ How to become the top school นะครับ อันแรกเลยเนี่ย เราจะต้องมี level ของความเป็น excellent ทางด้าน academic support นะครับ เรื่องของ teacher แล้วก็ teaching quality จะต้องอยู่ในระดับ excellent ทั้งหมดนะครับ เรื่องของ super curricular แล้วก็ extra curricular activities program support ทั้งหมด จะต้องมีถูกต้องมีครบถ้วน มีสอดคล้องกับ requirement ของ university สอดคล้องกับสิ่งที่ admission ของ university เขาพิจารณาในการรับเด็กเข้าไปเรียนนะครับ เรื่องของการสร้าง positive school culture นี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเรามี culture ที่ดีที่ถูกต้องนะครับ เด็กทุกคนในโรงเรียนเนี่ยจะรักการเรียนรู้ครับ เด็กทุกคนจะทำงานหนักอย่างมีความสุข เด็กทุกคนจะได้ค้นหาตัวเองได้เจอ ก่อนที่จะได้ตัดสินใจว่าเขาควรจะเลือกเรียนอะไรในช่วงเวลาที่ถูกต้องและก็เหมาะสมนะครับ School จะต้อง foster strong student and teacher relationship อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ถ้าหากว่าคุณครูและเด็กมี relation ที่ดีต่อกันนะครับ โอกาสที่จะ work ทำงานหนักและประสบความสำเร็จด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ย คุณครูก็มีผลงาน เด็กก็มีอนาคตที่ดีกว่านะครับ School ต้อง maintain high education standard ไว้ตลอดเวลานะครับ <coughs> ที่สำคัญคือ school ต้องลงทุนกับการพัฒนาคุณครูบุคลากร แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนมาตรฐานโรงเรียน ปรับเปลี่ยนการ support เด็กทุกๆอย่าง ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงต่อการศึกษาของประเทศของเขานะครับ School ต้องสร้าง supportive community นะครับ แล้วก็ effective communication กับ parent เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ๆ นะครับ ถ้าพ่อแม่มีความรู้มีความเข้าใจใน activity ใน academic ทุก ๆ อย่างของลูก แล้วก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการ support ให้เด็ก ๆ ประสบความสำเร็จได้ อันนี้จะช่วยเหลือเด็ก ๆ ให้ประสบความสำเร็จได้ดีมาก ๆ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ school ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของบุคคลทั่วไป ในสายตาของพ่อแม่ และในสายตาของ admission ของ university นะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ย school ที่เป็นตัวท็อปนะครับ มหาวิทยาลัยอย่าง Oxford Cambridge เข้าไปตั้งโต๊ะรับเด็กในโรงเรียนเลย เพราะฉะนั้นการมีภาพลักษณ์ที่ดีที่ถูกต้องที่เหมาะสมในสายตาของ admission ของ university เป็นเรื่องใหญ่ที่ school จะต้องทำให้ได้และทำให้สำเร็จนะครับ สุดท้ายคือ school ต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความมุ่งมั่นที่จะต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ทั้งในตัวบุคลากร เจ้าของโรงเรียน คุณครู แล้วก็เด็กๆทุกๆ คน รวมถึง parent ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ support เด็กเพื่อให้ก้าวไปถึงโอกาสของการประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าทุกคนได้เห็นมุมมองของการสร้างโรงเรียนที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ในค่าใช้จ่ายที่เท่ากันเนี่ยทำไมเราจึงไม่เลือกทำไมเราจึงไม่พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด เพื่อจะได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนที่ดีที่สุด เพื่อโอกาสที่ดีที่สุดของตัวเองล่ะครับ